มาแล้ว
เอาเรื่องบัตรนะเอา
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีครับพ่อเพชรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีแอดมินสวัสดี
เสียแดงแรงฤทธิ์เลยมื้อนี้
สวัสดี FC
ครับทุกคนเนาะ
ใส่
ที่
ครับเนาะ
ติดตาม
ใส่เสื้อแดงอื้อปื้อเลย
ผมมาแล้ว
นะว่าจังได
นะ
ว่าจังได
บอกแล้วว่า เลขฝัน
อืม
แดงจึงเครื่องมันบ่พลาด
อืม
อ่า
พลาด
มันมาแน่
ขั้นฝันเห็นเลขมันลอยมาสีแดงจึงครึ่งมันบ่พลาด
เออ
เอาเรื่อง
เออ
โอ้มันบ่พลาด
โอ
ร้อย้ไม่ติ
อืม
บ่ไปเลย
บ่หันบ่ได้บ่หันบ่ โค้งสุดท้ายบ่ได้มาจิ
โค้งสุดท้ายเนาะ
ฟันมาจังได๋
ก่อน หวยจะออกอยู่ 2-3 มื้อบ่
อืม อืมแม่นสองสามมื้อ
ก็ <coughs> นอนฝัน เลขมันลอยองลงลงมาเลขสีแดงจึงคืงขึ้นมาเนาะ
ครับ
กูกับเลขหาขึ้นมาสิแต่ว่ามันก็สิมีเลขหนึ่ง
เออ
ขึ้นมา
ตัวนึงมีตัวนึงแทรกกลาง
กับเลขสาม แมนมีสองตัวแทรกกลางอยู่หันแต่ว่า
เออ
คือเลขหนึ่งมันขึ้นมาก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เออ
ก็
คล้ายๆอันนี้บ่
เห็น43
เออถือให้เพิ่นเบิ่งไง
เฮ้
คล้ายๆอันนี้บ่
เออ
อืม
นี่
เออ
นี่บ่
อืม
นี่เป็นสี
เออ
นี่
อืม
โอ้ยมือบ่งาม
เออ
นี่
ธรรมดาละ
มือบ่งามเลขงามกับยามัน
มือคนรวย
เออ
นี่แหละ415 435นี่
อืม
นี่นะ
เออ คืองวดที่ผ่านมา
นี่ละ ส่วนที่ผ่านมา
ที่เลขที่ฝัน
แต่ว่าตัวเลขซี่นี่ มันแดงจึงครึ่งนี่ตัวนี้
เออ
อืม
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ ลอยองลงลงขึ้นมา โอ้ แบบนี้ต้องบอก FC ให้ได้เนาะ
โอ
โอ้
พอดี แอดมินมาเนาะก็เลยฝากบอก
ครับผม
FC เพิ่น
ครับ
มีผู้ใดมาแน่บ่ล่ะ
มีซีรีส์บ่
น่า
FC คือมิดซีรีส์
มันซื้อบ่ได้เลยตัวนี้เนาะมันเป็น
อืม
ฮะ
เออ
บ่
เอาอันนึงคือฝันว่านั่งข้อสากกันดิ
เออเนาะอันนั้นพ่อเพชร
อันนั้นนั่งข้อสั่งคือฝันตองหวด
ต่องวดอืม
ครับ ฝันตองหวด มันสิมีตองหวดต่อไอ้ที่ว่าเฮาตีเป็น91หั่น
เออ
ที่ฝันเห็นงูอัน
เออ
พัน
งูพันนั่น
ทะเบียน
ทะเบียนรถ
แล้วฝันสร้างมันจะเป็นช่วงกลางๆมันบ่
เออแม่นอยู่
ช่วงกลาง
ช่วงกลาง ที่ว่า นั่งสร้างเราเอาตะขอซับหัวสร้างโป๊กโป๊กโป๊กนั่นนะ
เออเออเออ
มีผู้หญิงนั่งนำผู้หนึ่งข้างหลังนั่นนะ
เออ
แล้วก็คนสวยคนขี่รถมาผู้หญิ
เออ มา
เออ
งคนนั้นขี่รถปิกอัพมาป้ายแดงมาใหม่นั่น
อืม
แต่ว่าบ่เห็นทะเบียนนั่นดอก
เออ
คน คนงามงามผมมันยังว่าสิเลี้ยวลงเห็นหน้าขาวจูดพุ่นมักบ่เพิ่นก็ยังถามผมสิเนาะ
เออเออ
มักหนูบ่เพิ่นยังว่าสิ
รถ
ผู้หญิงคนนั้นผู้งามน่ะเพิ่นโปหน้ามาจากรถผู้งามคือหยังนี่
บางรู้บ่ติ
โอ้บ่ ปรากฏว่านะปรากฏว่าผู้งามงามในความฝันนั่น
อืม
นั่นล่ะ เพิ่นบอกทั้งบนทั้งล่างตัวหัน
เออ
แม่นบ่ซั่น
เออ
เฮา
ผู้หญิงอยู่ทางใต้เนาะ
เอาบ่เป็น
เออ
43สร้างอยู่เทิงบนพุ่นน่ะ 95
แต่ว่า
เออ
โค้งสุดท้ายนี่ โค้งสุดท้ายมานี่มันลอยขึ้นมาให้เห็นเลย
มันย่ำคักย่ำแน่ปานนั้น
เลข แม่น
เพิ่นก็จะให้ได้อยู่เนาะ
เออ
เพิ่นอยากให้เฮาได้อยู่ เพิ่นอยากให้เฮาได้อยู่แต่ว่า เฮาเอาเป็นบ่เท่านั้นล่ะ
เออ
แม่นบ่
แม่น
พุ่มดีเลยนะพี่น้องอยู่นี่นะพุ่มดีดี
นั่นล่ะ ขอ
อืม
เพิ่นก็ บ่แพงเด้
เอาง่ายๆว่าแต่จะปีใหม่มันเดี๋ยวว่าท่านรู้จังหวัดเลยเนาะ
อืม
หัวสามงวดแล้วเด้เนี่ย
ไม่รุดแล้ว
สาม
ซ่อนอยู่นี่
งวดแรกมัน61มันบ่
แม่น
อืม
ว่า2กับ63
แต่ว่าเพิ่นมาในลักษณะอันนั้นคือ
แตก 544พุ่นน่ะ 3ตัว
เออหา 4 4 3ตัวเนาะ
ครับ
อืม
งวดนี้เดี๋ยวพันไป
เอาฝันเมื่อคืนนี่ตัววันพระ
อ้ยา
ครับฝันเมื่อคืนนี่
อืม
มาแล้วพี่น้อง
แต่ว่า
อดใจรอสักนิดครับ
มา ฮะ
อดใจรอสักนิด
ครับ
กำลังฝันอยู่ครับผม
ครับ
พันมาได้หรอ
โอ้ฝันแล้ว
เอาบอกฝันตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
โอ้ฝันเพื่อนเนี่ย
ฝันคืนวันพระบอกหลังคืนวันพระ
เมื่อคืนนี่แม่นวันพระบ่
วันพระเนี่ยมันขึ้นแม่นมัน
วันพระเมื่อ
เมื่อ
ขึ้นวันพระ
คืนวันพระ
คืนนี่
ครับ
ครับ นั่นล่ะ
อืม
นอนหูเมียขึ้นมา ที่สาม
อืม
จักฝันว่าจังได
ว่า
เออ
จำก็บ่ได้
อืม
อืม
เออ
โอ้ลูกหลานจำบ่ได้ดอกปู่ย่าเอ้ยวะ
โอ้
ตี 3เนี่ย
ขอนอนอีกจักหน่อยก็ได้
เออ
นั้นเลยเสียบไป
โอ้ ครับผม
ประมาณ ที่สี่กว่าๆนี่ล่ะ
อ่า
อืม
ฝันเห็น ผู้ชาย โตดำปึ๊ดเลย
ว่าโอ
เออ
สามค้น
ผู้ชายดำ
สามคน
ไล่แมน
ผู้ชายดำๆยังไงบ่
จมดำนี่ไงเลย
เออ
ไล่จับผู้หญิง
อืม
ไล่จับผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงคนเดียวเด้
อืม
อืม
พวกผู้ชายสามคนนั่น
อืม
ครับผม
การไล่จับผู้หญิง มีผู้ชายสามคน
ครับ
ดำๆมา
อืม
ผู้ชายดำ
เลยจับไม่ยิ่ง
ไล่จับผู้หญิง
ตอนแรกเนี่ยตื่น
คือยังส่งศูนย์แห้ง
อืม
ศูนย์ผู้ชายสามคนนั่น
อืม
อ่า
ไล่จับผู้หญิงนั่น นั่นแหละ
ผู้หญิงนี่ผู้หญิง กลางคนหมดหรือเถ่าหรือรุ่นทำไง
กลางคน
อ๋อ
ยิ่งกลางคน
คิดว่าเขาจะไล่ให้ยัง
จักไล่ยังไล่อย่างสักอย่างหนึ่งล่ะนี่ก็คือว่าศูนย์นั่นล่ะ
ไม่นี่ผู้เดียว
ไล่ขาบ่หรือว่าไล่
แม่น น่ะไล่
โอ้คือแลนผู้วิ่งกับแลนหนีตายให้กัน
ผู้หญิงแล่นหนีตายกัน
ผู้ชายกับแลนหุ่มน้ำก้น
แม่น แม่นสามคน
โอ
ตอนแรกตื่นตอนแรกฝันแล้วแต่ว่าจำไม่ได้
้
แม่นบ่
แม่นบ่จักมันฝันอหย่างตอนแรกมันจำบ่ได้แต่
เออ ก็เลยลุกเข้ามาแล้วมาบอกปู่ไหม
แม่นลูกมามันนอนก่อนที่เที่ยงประมาณตี 4กว่าๆนี่แหละตื่น
อืม
ขึ้นมาฮู้ว่าเจ้าของฝันว่าจั่งซี้นะ
เออเออ
นั่นน่ะ ว่า
จำไม่ได้เลยปู่ดิ
นอน นอนอีกเด้เพิ่น
อืม
นอนอีกพอตื่นเด้
เขียนบ่ ช็อตเด็ดบ่
เออ
จะสิฮอดตี 5มันคือจังเห็นตัวเลข
หืม
คือยังเห็นตัวเลขอยู่เด้
ห่วย
ห้วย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 
เออ
ปาดโทษปาดโทษ
ห้วยห้วย
อืม
ช็อตเด็ดอีหลีตัวนี้
แม่นแล้วบัดนี่
เห็นตัวเลขมันเป็นพ่อล่างๆนี่แหละ
ห้วย
จากมันบ่ค่อยชัดปานใด ว่ามันเห็นเลข5กับเลข3นี่ล่ะ
เออ
แม่นดีๆพี่น้องเพราะว่าเป็นผู้ชายสามคนเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นทำบ่ทำเป็นตัวเลข
บ่
มันเป็นตัวเลขช่วงขอยสิแจ้ง
แม่น
อ๋อ
นี่คือต่องวดเด้อพี่น้องเด้อฟังไปก่อน
53 53บ่จิ
53วัน53ล่ะ
อืม
อืม
ท่าน ตีเป็นตัวเลขนั้น
อ่ะ
ออกมานั่น มันเป็นไปได้บ่ผู้หญิงน้ำสี่
ครับ
แม่น แม่นมียิงน้ำสี่
ผู้หญิงน้ำสี่แต่มีผู้เดียวเนี่ย
ครับผม
หญิงผู้เดียว
อืม
แต่ผู้ชายนั่นมาสามคน
อืม
เออ
ผู้ชายมาสามคนนี่ ไล่ผู้หญิงผู้เดียวนี่ตีว่าจังใด
ครับ
ผู้ชายก็หา
ชายน้ำหาเนาะ
แม่น
อืม
สามคนก็สิบ่หาสามนี่บ่
แม่นแม่น
อืม
แต่ว่าบ่เห็นเป็นตัว
แต่มันมามันศูนย์มาเด้
อืม
อืม
053
มันมีศูนย์นำเนาะ ม
อืมี
ศูนย์มีสี่มีหามีสามบ่
เออผู้หญิง
แม่น
ลอง
แลนออกหน้า
ฮะ
ผู้หญิงแลนออกหน้าผู้หญิงแลนน้ำหน้า
แล่นหนีตายเนาะ
ผู้ชายศูนย์
มันก็แล่นหนีมันแล่นถอยหลังน้ำก็แล่นออกหน้าเด้อ
อืม
มีเลขอยู่สี่ตัว
มันแล่นหนีตายไหม
มีเลขอยู่สี่ตัว
อืม
ก็คือมีศูนย์มีสี่มีห้ามีสาม มาจับคู่ไป
จับคู่
แม่น
จับคู่กับจับหาสามเนี่ย
อืม
53
จับหาสามก็
ตามเลยชัดเจนเลย
เป็นสี่ห้า
อ่า
สี่ห้าสาม
อ่า
453
บ่ศูนย์ติ
ศูนย์ก็ต้องหาศูนย์แล้ว
อืม
50
เนาะอันบ่ ศูนย์ก็ต้องเป็นหาศูนย์เนาะ
ก็สิมี53 453แล้วก็50
053 เป็นไปได้บ่053
แม่น 0505บ่ผู้ชายมันศูนย์ไหม
ผู้ชายศูนย์
มันต้องเอา หาขึ้นก่อน
น่ะ
หาก่อน
เนาะ503
504
ฮะ
504
อันศูนย์ให้ผู้หญิงติ
เออ
เอา แม่นบ่
504
จักแล้ว
ผู้หญิงกับ53แล้วส่วนไหนกัน
อืม
เออเอา
เห็นบ่
ว่าไงว่าคือพอเปลี่ยนเป็นมาเดี๋ยวสักวันพี่น้องก็คือ 53และ
อืม เบื้องต้นเบื้องต้น
เบื้องต้น
453 50มาตองวัดเดี๋ยวสักวัน
เบื้องต้นคืออ่าน
เลิศ
โรยช่วยเบิ่งครับ
นะจับตัวนั้นก่อน
คัก
ก่อน
เอา
มักบ่ล่ะ
อืม
มักบ่ล่ะแนวน่ะ
แต่ว่ามีเลขสี่ตัวแปลปริศนามันมีศูนย์มีสี่มีห้ามีสาม
เอามากมากับสิเลขในนี่ละ
เออ
ไอ้จับแบบเล็กก็แล้วแต่
จับใส่เอาเนาะมันมีสี่ตัวอันนี้ไว้ก่อน
อืม
ตามนี่ละ FC
บ่คือกัน
ตามใด
ครับ
อืม
ตามนั้นนี่จิ
ตามได้ ตาม
เอา0 4 5 3จับคู่สิเป็น 53 50
เออ อ่า อืม
สามสามตัวพี่น้อง FC ทุกท่าน453และ450
ครับ เห็นไปคนดัง
อืม แคปภาพพี่น้องแคปภ
ครับ
แคปภาพไปพี่น้องเด้อเบื้องต้นคือฝันต่องวดครับผม
าพ ไปทุกจอค่ะไปทุกจอ
นะผู้ใดอยากแปลที่เพิ่นฝันก็ลองแปลลองเบิ่ง
อืม
ว่าตัวเลขตรงกันบ่
อันนี้คือความฝันเนาะ
สามเพิ่งออกไป
ครับผม
นี่คือความฝัน
เอ้า
ครับเนาะ
ฝากบอกมางวดที่4ครับ
ต่องวดของพ่อเพชรครับผม
โอ้
อีหยังก็
ถึงมา3งวดแล้วเด้
อ่า
ขออีหยังก็ขอไดียินว่าไงก็
งวดที่สี่
งวดที่4
ขอดังเลยจี
ฮะ
ให้พ่อเพชรดังมั่งจี
ดังแล้วดิมัน
ดังกว่าแห้งนี่เดี๋ยวนี้
โอ้พี่น้อง
โอ้
เอาโอเคเนาะ
ครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณพ่อเพชรครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เห็นไหม